สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิงลำไยดกๆจ้ะสวนลำไยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง พิกัดก็อยู่บ้านเกษตรพัฒนาจ้ะตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล หรือว่าง่ายๆก็เข้ามาหม่องซอยหยวกพี่น้อง อยู่ปากทางเขาซอยหยวกเลยเข้ามาก็สิเห็นเป็นสวนลำไยสวนใหญ่เลยจ้ะ สวนนี้พื้นที่ยี่สิบไร่จ้ะพี่น้อง ผลผลิตก็ใกล้สิได้ออกแล้วจ้ะ ก็ประมาณวันที่สิบพฤศจิกาพี่น้องมันก็สิสุกแล้ว เป็นลำไยพันธุ์อีดอจ้ะ ขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นถ่ายแหล้วพี่น้องอันเพิ่นไปส่งลูกโรงเรียนอยู่ว่าซั่นถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลยว่าซั่นก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศจ้ะ อายุสวนนี่ก็เพิ่นปลูกมาได้สามสิบปีแล้วพี่น้อง ดกดีขนาดเลยจ้ะ
หน่วยงามแรง
อืมราคาก็สิอยู่ประมาณบ่หลุดยี่สิบบาทพี่น้อง แต่ละปีราคาแม่ค้ามารับก็ถือว่าพออยู่ได้ ต้องราดสารเด้อจ้ะเด้อมันจั่งออกหน่วย เพราะว่าอากาศทางอำเภอน้ำยืนเรานี่สิบ่หนาวแรงนะจ๊ะ ถ้าปีใดอากาศหนาวก็สิบ่ได้เสียเงินราดสาร เพิ่นใช้สารในการราดก็ต่อต้นนี่ก็บ่แม่นต่อต้นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าราคาก็สองพันห้านี่ได้สี่ต้น ต้นทุน ในการราดสารให้ลำไยให้ออกหมากออกหน่วยจ้ะ
สองพันห้ากระสอบหนึ่งได้ยี่สิบห้าโล
ได้ อืม ยี่สิบห้าโล ได้สี่ต้น
เกียกินสิเบิดอีเกียกินสิเบิดล่ะเห็นบ่บางเบิด
น่ะเจ้าของเพิ่น
เกียกินเบิดเห็นบ่
ไป ไปส่งหลานโรงเรียน
มันเบิดไปเบิดไป เบิดไปเป็นต้นๆละตัว
จ้า
ว่าสิขายก็มาเบิ่งก็โอ้ยก็ว่าหน่วยบ่ใหญ่บ่ใหญ่มันก็ใหญ่อยู่
อุปสรรคก็คือ
ลาดเบิดละม่วนนี่แต่มันบ่ออกก็แล้ว
อีเกียมากินเพิ่นน่ะเพิ่นกางด่างไว้จั่งซี้ สิกางด่างรัดอีเกียไว้พี่น้อง อีเกียภาษาบ้านเราก็ค้างคาวเนาะ
แม่น
โอ้บ่แม่น ภาษากลาง <laughs> ภาษากลางก็ค้างคาว ไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง บางต้นก็สิเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรุ่น เพราะว่ามันสิผลผลิตสิออกบ่ทันนะพี่น้อง มันถ้าออกบ่ทันกันนี่ก็คือมันสุกมันหล่นก็สิเฮ็ดเป็นรุ่นรุ่นไปแล้วก็ผลผลิตต่อต้นนี่ช่วงนี้คืออายุมันหลายแล้วก็ยี่สิบปีแล้วเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็แต่งสาวให้เรื่อย ผลผลิตต่อต้นก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยโลจ้ะก็สิบ่ได้เต็มที่ปานใดคือง่ามันแตกออกใหม่ มันก็สิบ่คือช่วงแรกแรก ช่วงแรกแรกที่บ่ทันได้แต่งสาวให้ ช่วงที่อายุบ่ทันหลายก็สิได้ถูกต้นละตันอยู่พี่น้อง รายได้ก็ถือว่าพออยู่ได้ นี่ล่ะมันสิหล่นมันสิขุพี่น้อง ถ้ามันสุกแล้ว ถ้าเราเก็บผลผลิตออกบ่ทันก็แย่อยู่ ก็คือพื้นที่ยี่สิบไร่นี่ก็คือทยอยเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป บ่ได้ราดสารทั้งเบิดนะพี่น้อง ก็เลยสิเห็นเป็นต้น ลางต้นก็มีหน่วย ลางต้นก็บ่มีจ้ะ ผลผลิตต่อต้นก็หกร้อยเจ็ดร้อยโลก็คูณเอาเนาะพี่น้อง ขั้นต่ำก็อยู่หว่างยี่สิบบาท ก็ได้หลายกว่านั้นอยู่ พ้อเพิ่นว่าเจ้าของสวนเพิ่น ก็คุ้มค่าปุ๋ยค่าสารราดอยู่ดอกพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องเรามาชิมแต่ว่าก็บ่ทันสุกเต็มที่ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศซื่อซื่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ถือว่าดกดีอยู่จ้ะ ผลไม้อำเภอน้ำยืนเราสิมีให้กินหมุนเวียนตามฤดูกาลตลอดปีจ้ะ สภาพดินนี่ก็สิเป็นดินแดงพี่น้องทางนี้ ดินสีแดงแดง การตลาดก็บ่ยากเพราะว่าเฮ็ดมาหลายปีแล้ว เพิ่นมีแม่ค้ามารับฮอดสวนเลยจ้ะ
แม่ค้าก็มาเบิ่งล่ะ
นี่ก็ อืม แม่ค้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นว่ายังบ่ทันสุกเต็มที่ วันที่สิบพฤศจิกา เพิ่นจั่งสิมาตัดเอง ตัดเองสั่งเองเจ้าของสวนก็ท่าเอาแต่เงินเนาะ
แม่น
ง่ายดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นมาเหมา บางปีก็ได้ราคาฮอดสามสิบบาทเด้อพี่น้อง พ้อเพิ่นว่า บางปีก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ว่าบ่หลุดโลละซาวบาทจ้ะ นี่คือราคาส่งจากสวน ก็สิบ่ได้ให้เบอร์โทรพี่น้องเราดอก พามาเบิ่งบรรยากาศซื่อซื่อ เพราะว่าสวนนี้เพิ่นมีแม่ค้ามารับแล้วเนาะลูกเนาะ
แม่น
จ้ะ
พ่อค้าก็มาเบิ่งแหล้ว
อำเภอน้ำยืนเรามีผลไม้มีของกินหมุนเวียนเบิดปีจ้ะ ช่วงแล้งก็สิเป็นทุเรียนเนาะ ว่างหั้นก็สิเป็นแก้วมังกรพี่น้อง บักเขียบแหน่จ้ะ
บักเงาะ
อืม บักเงาะ มีเบิดทุกอย่าง ก็สิพาพี่น้องเราเลาะเบิ่งตามฤดูกาลล่ะจ้ะ ช่วงใดมีหยังกินแหน่ สวนมะยงชิดก็หลายจ้ะพี่น้องทางนี้ เพิ่นก็สิกางด่างไว้ทั่ว ต้นที่มันห่างห่างนี่ก็เพิ่นว่าอีเกียกินเนาะลูกเนาะ
แม่น
ค้างคาวพี่น้องมากิน
อือ มันเล็มเหลือแต่ก้านมัน
ต้นนี้ห่างแล้ว <laughs> เหลือแต่กลาง
มันเล็มออก
เออ ก็มีผลผลิตอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง โลหนึ่งมันก็บ่หลายเด้เนาะลูกเนาะ
แม่นอยู่ดอก มันหนัก
มันหนักเด้พี่น้องบักลำไย อุ้ย พัวพี่น้องเอ้ยตาสะออนเนาะจ้ะเนาะ ก็สิบ่ได้เอาหน่วยทุกปีจ้ะ ก็สิ บางต้นก็แต่งสาวให้แล้วก็เว้นไว้ปีหนึ่ง ต้นมันจั่งบ่โทรมนะพี่น้อง ในการเฮ็ดสวนลำไย ถ้าเอาทุกปีหลายมันก็สิโทรม หกร้อยเจ็ดร้อยโล สมมุติโลละซาวบาทเนาะ เจ็ดสองสิบสี่ ต้นละหมื่นสี่หมื่นห้าอยู่พี่น้อง ก็พอได้ใช้เพิ่นเฮ็ดมายี่สิบปีแล้ว โอ้ สามสิบปีเนาะ
แม่น
สามสิบปีจ้ะพี่น้องสวนนี้ สามสิบปีพื้นที่ยี่สิบไร่ ปลูกก็ประมาณ บ่แม่นสิบเมตรคูณสิบเมตรพู้นบ่พี่น้อง
ประมาณนี้
ห่างอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันทรงพุ่มใหญ่
พุ่มใหญ่
เออ
แต่ใหญ่มามันก็จอดกันเบิด
แม่นมันก็จอดกันเบิด เห็นลางสวนเพิ่นปลูกประมาณ ห้าเมตรคูณห้าเมตรนี่ล่ะ จั่งว่ามันสิแต่งกิ่งจั่งใดเนาะ ว่าลำไยมันออกใหญ่แรง กว้างแรง ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องเรามาเบิ่งสวนลำไย ของสวนผลไม้อำเภอน้ำยืนเราจ้ะพี่น้อง มีกินทุกอย่าง เพราะว่าสภาพดินทางอำเภอน้ำยืนเราดีจ้ะ บ่ว่าสิเป็นลำไย มังคุด ทุเรียน เงาะ มีเบิดจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็น ลำไย สิออก ก็แล้วแต่ช่วงออก มัน มันมีผลผลิตออกเบิดปีนะพี่น้อง เพราะว่ามันบังคับได้ เฮ็ดได้สำหรับลำไยนี่ แต่ว่าคือบักเงาะบักหยังนั่นก็คือต้องตามฤดูกาล ก็ถือว่าน่าปลูกอยู่จ้ะ ปลูกเทื่อเดียวก็ได้เก็บผลผลิตฮอดสามสิบปีแล้วเนาะเต้ สวน
แม่นอยู่
สวนพ่อดอนที่เคยพาไปเบิ่งก็ คุ้มค่าเลาว่าเฮ็ดง่ายที่สุดก็ลำไยนี่ล่ะ แต่ว่าสำคัญก็คือเราต้องเก็บผลผลิตให้ทันพี่น้อง เวลามันสุกก็คือเอาออกรอบเดียวเลย เราสิไปเก็บไปขายเอง ถ้าต้นเดียวก็คือทันอยู่ ถ้าหลายหลายต้นจั่งซี้ก็คือต้องอาศัยพ่อค้าแม่ค้ามารับเหมาไปรอบเดียวจ้ะ คันซั้นมันสุกมันสิหล่น ผลผลิตเราก็สิเสียหายสิบ่ได้เต็มที่นะพี่น้อง ก็พาพี่น้องเรามาเบิ่งงามงามจ้ะ <laughs> บ่ได้ว่าเพื่อเป็นแนวทางดอก เป็นแนวทางก็ได้ ปลูกไว้กินก็ได้ สองต้นสามต้นนี่เหลือฮอดได้ขายพู้นล่ะพี่น้องเนาะ
แม่นอยู่ดอก ต้นหนึ่งก็บ่พอกินแล้วล่ะคันมันออก
เออ เออ บ่ กินบ่ กินบ่ทัน
กินบ่พอ กินบ่ทันบ่พอกินเพิ่นว่า
<laughs> จ้ะ ก็เริ่มสามสี่ปีเนาะ ก็เริ่มราดสารได้แล้ว แต่ว่าเราต้องต้นมันต้องสมบูรณ์อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิเริ่มเฮ็ดเอาหน่วยได้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า